เดี๋ยวทุกคนอย่าพึ่งทุกคนอย่าพึ่งนะทุกคนอย่าพึ่ง กันละครั้งหนึ่ง ครับ เฮ้ยเราขอเราขอภาคที่แบบไอ้นั่นนะเว้ยไอ้นั่นอะที่แมวกาฟิลแบบมันโซมไอ้นั่นอะเว้ย
บอกว่า
โอ้ยแม่งต่อสู้กันเมามันเด้อเด้อ ผ่านที่ไหนเอาทำอะไรตู้ โอ้ยมันอยู่ในของมันว่ะ ไปหาศัตรูไม่เจอว่ะวิ่งไปละ
My new toy. <laughs>
อะไร ตีก่อน
ไม่ไม่ไม่เว้ยนี่มันตีนี่มันตีเก้าแล้วเว้ย โรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่มีคราบเลือดโง่ๆติดอันหนึ่งแล้วก็ไฟกระพริบบ้าๆโง่ๆตัวหนึ่ง แตกแตกแตก
โอ้ยขอข้างแล้ว
โอ้ยมันอยู่ในบ่อนี่ ทำไม
ไม่รู้
อืม เหมือนไปแล้วดีกว่า อะไรเนี่ยขอซองซองดูหน่อยเด้อหืมอีกแล้วเลยประตูสีม่วง เอาผู้หญิงตัวนั้นไม่เอาหรอกฉันจะเอา หมูแดงนี่ว่า แล้วแล้วเอามาหมูแดง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว กลับมานี่นะไอหมูเดียว ห้องคณิตศาสตร์ บวกหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน
ไอ้ที่มันเป็นไอ้หน้าหัวใจแตกสิภาคไอ้ที่มันเป็นหน้าหัวใจแตกอะ เฮ้ยไอ้หมูเด้งมันอยู่ไหนเนี่ยนั่นไงใช่ไหมล่ะแม่งประตูโคตรเยอะ
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเอาไว้คุยสักหน่อย
หนาว
เอาพวกเราเหรอ ไม่เอาเลย
<laughs> ฉันยังไม่ตายฝากลูกเมียข้าด้วยนะแล้วเบน
You.
เห็นมันไม่มีใครเห็นเลยเหรอวะ
I can't look at him.
เราจะพากศพเป็นตัวตายนะเว้ย แล้วก็
Huh?
นั่นแหละ
Huh?
ครูบาดี้ตายแล้ว ครูบาดี้เสียสมองหมดแล้ว
Oh, he's dead. Ah.
กูตาย
But that's good, right? Nobody questioned me. But when he come here, he told us to find a place to hide, and he found with that yellow thing.
ไม่ดี บ้านแป้งอี ดี ห้องเลย ไหนน่าจะตายไปแล้วไม่ได้ยินเนี่ย
Maybe he just... Okay, I have to do this. I have no choice. But... Uh...
ไอ้หนู
Get it.
กล่องยาอยู่นี่
Excuse me, sir. Oh dear brother me. It seems stupid for me to try to send him for the dead, but I don't care anymore.
ดีมาก เลยไอ้หนู กะจะไว้ชุบสักหน่อย
If anything can happen, I think I might be able to bring him back to life. Oh, he ran out of the
โอ้ย แม่งเอ้ย มันอยู่ไหนของมันวะ ลายตายไปหมดแล้วเนี่ย ผ่านมาสักปีหนึ่งแล้วมั้ง อยู่นั่นใช่ไหมวะ เอ๊ะ นั่นใช่ไหมวะหูเฮียหูเฮียหูเฮีย นั่นไง แตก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 ขอแตกขอเข่าหน่อยเด้อ เอาจริงกับไม่ได้กินยาพาราอืม นั่นคือศพของตัวนั้นใช่ไหม เดี๋ยว อย่างนี้น่าสงสัยไง ได้เวลาแล้ว ยังวันนี้ อ่า ไอหมูแดงแกมันน่ากินว่ะ วันนี้เออเออ สูญเสียสมอง ไอ คิว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ หาที่เด้กูรำคาญมันหนีแล้วมันหนี เออ มันเนี่ยมันเนี่ยเอออย่า เนี่ย สูญเสียสมอง กลับมันหนีไปข้านเวนนี่บอ บักห้าเวนนี่บอห้าที่บออายบอหว่ากูฆ่ามึงเลย มาดิ เออเอออยู่ตีว่าไหนวะเนี่ยเออ sing with it sing for the tear sing for the tear sing for the tear sing with it เออเออไม่นะเลิกแค่ เออฉันอยู่ไหนเนี่ย เออ ยาพาราอยู่ไหนวะ เออ ฉันจะมองไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ย มีแสงสว่างใช่ไหม แสงสว่างใช่ไหม อ่า เฮ้ยเออ what the fuck กูอยู่ไหนเนี่ย จะกลับไปไงวะ มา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 ดิ มาดิมาดิมาดิวะมาดิวะนี่ตบแม่ง อืม
ใช่
ไม่ อืม อืม โอ้ แม่งต้องมาอยู่กับเออ รำคาญ อืม
มาครั้งนี้ครับผม
มาเลย มานี่โบ มานี่มานี่บ่ไอ้บ่ ดีบ่ไอ้บ่มานี่เด้อแม่เมื่อกี้กล้าหาญอยู่เลยเด้อไปไหนบ่ ยังกล้าหาญอยู่เลยเด้อมานี่เด้อ มานี่มานี่เด้อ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  มานี่เด้อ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  โอ้ นี่นี่นี่ นี่ นี่ อ่า นี่ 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 ดูมาจับ วัดมาดีว่า วิ่งนี่แหละวิ่งไม่ได้วิ่งนี่แหละ อ๋ออ๋อมาดิมาดิมาดิมา มาดิมาดิมาดิวะมามาวิ่งนี่แหละ อ่า อ่า โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โหเคยวิ่งหนีนะ เฮ้ย นี่ตัว ไม่เชื่อโลกไม่ชอบในไหนวิ่งวิ่งเลยเออ เออ
Okay, don't be afraid. Don't
ไปเซอ อ่า มีบทให้ทุกคนอะ เออเออตกไปไหนอีกรอบวะเนี่ยเออ แม่งเหมานี่หวะเอออะไรคือหมาถามจริงๆเถอะมองยังไงเป็นหมาวะ นักเตะนัก เฮ้ยเหมือนนี้วะมาห้าหนึ่ง ยู สมอล ขอ โอ้ห้าแม่บักห่าตีบอ นี่ โอ้ วันนี้ เออ หาย มา โอ้ โอ้ What you สมัยวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 